กระบองเพชร
เด่นให้เด่นให้เด่นให้ตัวนี้เลยระวังเหยียบน้ำนะ
ท่านตาตานนี่คือกระบองเพชรตาล นี่กระบองเพชรล่ม เอเลดอาลาดอยู่นี่
เออ
กระบองเพชรคือ
เด่นอ่ะโหจนเดินเดินมายืน
กระบองเพชรนี่เนาะที่ว่าตอนตอนหน่อยเห็นนะ
เออ
นี่ตอนตอนตอนหน่อยเห็น โอ้ต้นต้นกระบองเพชร
เอาไปปลูกไป
อืม อันนี้คือต้นกระบองเพชร
ระวังเด้อไอ้ซี่บอก
ไม่ต่ำกว่ากี่ปีครับ
ตัวแลน
โอ้ยจะจักปีแล้วนี่
ยี่สิบสามสิบปีผมว่าเนี่ย
เออ
ว่าต่ำกว่าสามสิบสี่สิบปีแล้วนะครับ
สามสิบสี่สิบปีแหละแต่สมัยเฮือนอยู่นี่
อืม ต้นกระบองเพชร
อืม
สามสิบสี่สิบปี เห็นว่าตาเนี่ย
แต่เฮือนหลังเก่าพี่
อืม
แต่สมัยใด
ต้นกระบองเพชรอายุสี่สิบปีนะครับ
ยังบ่ตายอยู่นี่
ตัวหลัง
ใหญ่เลย
ครูสอนภาษา
สูงเท่าคนน้องชัดเจนมายืนตรงนี้ดิ
ขนุน
อันนี้น้องชัดเจนมายืนตรงนี้เปรียบเทียบกันระหว่าง น้องชัดเจนนะครับกับต้นกระบองเพชรอ่ะต้นกระบองเพชรสูงกว่ามากเลยครับ
ไหนอ่ะ
เข้าไปอีกเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้โห
เราเห็นไหมโอ้โหชัดเจนชัดเจนตกใจเลยเจอต้นกระบองเพชรยักษ์
โอ้ โห
ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
เป็นพันอะไรไม่รู้เคยเห็นแต่กระบองเพชรเกิดในทะเลทราย
ใช่ เคยเห็นแต่เล็กๆ